ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้จะผมรายการของ channel นะ วันนี้จะมาสอนวิธีการแนะนำตัวนี้ครับ อ่า เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูเลยนะ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงครับ อย่าถามว่าถ่ายด้วยอะไร ถ่ายด้วยวิดีแคมนะ โอเค นี่ แคมดัสแชท คุณเห็นตรง คุณจะวันนี้จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนเลย ซึ่ง setting กัน เข้าการ setting อ่ะ แล้วก็ไปกดตัวใหม่ อ่า setting ก็คือ setting เสียง อะไรพวกนี้ อ่า ผมจะ setting เหมือนกับ setting อะไรอะ setting อะไรดี setting setting เออ setting อย่างเช่น set setting ภาษา ภาษามันไม่มี setting ให้ แล้วก็ไม่ต้องดูว่าภาษามันอยู่ไหน texture ก็เป็นหลาย texture อยู่ ไม่มีนะฮะ สามารถ add ผม add ผมมาได้เลยนะฮะ อันนึงครับ หน้าจอมันไม่ดีอยู่ ไม่ดีเตี่ยเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลย นี่ไม่ใช่แล้วนี่มัน Garena นะ add ได้เลย นี่ได้เลย add เพื่อนได้เลย อ่า ปรับให้มันเยอะแล้วกัน อือฮึ นี่ครับ สามารถ add มาได้เลย โอเค สำหรับวันนี้ต้องขอลาก่อนสวัสดีครับ